สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เห็นผมเปิดคลิปในห้องเนี่ย โดยปกติแล้วผมจะมาทำการรีวิวอุปกรณ์นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาช่อนยักษ์ที่อ่างเก็บน้ำคลองบึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งอ่างเนี้ยผมเคยพาเพื่อนๆไปหลายครั้งแล้ว ก็จะเห็นว่าปลาชะโดที่นั่นตัวใหญ่มากนะครับ แต่นอกจากปลาชะโดที่ตัวใหญ่แล้วเนี่ย ปลาช่อนเนี่ยครับที่นั่นน่ะมันตัวใหญ่กว่านะครับที่ผมเคยเห็นนะครับที่นั่นปลาช่อนจะอยู่ไซส์ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะฮะแต่คนพื้นที่เคยบอกว่าที่เนี่ยเขาเคยได้ปลาช่อนกันถึง สี่ถึงห้า กิโล แต่อันเนี้ยตัวผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับและจากที่ผมไปตีจิบคลองบึงบ่อยๆนะครับมันก็ทำให้ผมเบื่อที่จะตีชะโดที่คลองบึงและทริปนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าผมจะไปตกปลาช่อนเป็นหลักเลยนะครับโดยเหยื่อที่ผมใช้นะครับหลักๆเลยจะมีสองอย่างนะครับก็คืออย่างแรกก็คือกระดี่นะครับอันนี้เป็นกระดี่อมมิดนะครับของพี่เอ็กซ์สุกะนะพี่ชายสุดหล่อนะครับน้ำหนักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กรัมอ่ะตัวนี้จับคู่กับตัวเบ็ด Hunger Hook เบอร์สี่นะครับแล้วก็ split ring ก็จะเป็นของเซียต้าที่ผมลงขายหน้าเฟซนะ split ring ตัวนี้แข็งมากนะส่วนเหยื่ออีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไปใช้นะครับก็คือปลายางนะครับตัวนี้เป็นปลายางของ V-Bass น่าจะสามหรือสี่นิ้วอะตัวใหญ่อะครับก็จะใส่กับตัวเบ็ด Hunger Hook อันนี้ผมใส่เบอร์สองเลยครั้งนี้ก็เลยถือโอกาสไปทดสอบตัวเบ็ด Hunger Hook ว่าจะเอาปลาช่อนไซส์ สองถึงสาม โลไหวไหมนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้นานาได้ชมไหมนะครับแต่ ผมมาอัดคลิปอย่างเงี้ยผมบอกเลยมันต้องมีผลงานอยู่แล้วนะครับไม่งั้นผมไม่มาอัดคลิปหรอกโอเคงั้นเราไปดูผลงานกันเลยครับเจอกันในคลิปครับ เนี่ยมันขึ้นเต็มเลยเนี่ย โอ้โหสองตัว
หน้าดูเด่น
แล้วตียังไง
ก็ตีไปก็วัดมาวัด
แล้วปลามันอยู่หน้าดินนะ
เออก็ใช่ดิ ตีไปเลยเลยเยอะไว้
มันติดหางไงมันแรงตอนแรกหน่อยเดียวอ่ะ ไม่ไง ไม่ไง ไม่ไงโอ้หลุด เฮ้ย ตัวแรกก็เอาแล้วอ่ะโอ้ย ปลาช่อนเพียบ อุ้ยหลุด ปลาช่อนชัวร์เลย ได้เกล็ดมาสองเกล็ด โอ้ อะไรฟะ อยากรู้ว่ามันกินเหยื่อ เหยื่ออะไร มันกินอะไรเป็นอาหารวะ สงสัยว่าช่อนที่นี่กินแพลงก์ตอน อืม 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 อืมอุ้ย โดดอะไรเข้าแล้ว อุ้ย ไม่ดู แน่นมาก
อุ๊ย
ยัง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 
เกี่ยววุ้นเลยจะขาด
ชะโด
เออตัวไม่โตแต่วิ่งไป
เฮ้ยได้ด้วยโอ้ยได้ด้วย โอ้ยได้ด้วย โอ้ย เด็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสวิงให้ก่อนสิ
ปูไปแล้วก่อน
ร้อนไหมเนี่ย นั่งกอจะหลับแล้วอ่ะ เงี่ยงเดียวจะรอดไหมเงี่ยงเดียว
มาเลย
สวบ เรียบร้อยหลุดพอดี นี่ ไซส์สวยปลาอ้วนตับเลย คือวันนี้ผม มาลองกอปลายางเพื่อ test ตัวเบ็ด Hunker Hook นะครับว่า ถ้าเกิดใส่กับปลายางแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ สุดท้ายก็ทำสำเร็จหัว ใหญ่อยู่หัว ปลาตัวเนี้ย มันไปติดข่ายมาเนี่ย เนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันเป็นแผลมันติดข่ายมาเดี๋ยวช่วยมันนิดนึง ตัดให้มันก่อนมันจะได้แผลมันจะได้ไม่เน่า ตัวนี้ผมไม่ได้เอากลับบ้านนะครับตัวนี้ผมปล่อย จึ๊บ แผล รู้ว่าอย่างน้อยๆก็ไม่เป็นไร โอเค ไปเข้าสวิง จึ๊บ เขาตั้งตัวได้แล้วแหละเพราะว่าผมอนุบาลมาสักพักแล้ว งั้นเดี๋ยวเขาจะปล่อย ไป เนาะไปอีก ไป บายบายเจอกันใหม่ ต่อเป็นข้อ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้นะครับวันนี้ก็ผมมาตีปลาจิบที่ไลท์ก็ต้องหยิบ Evergreen Kaleido Egoist นะครับสิบยี่สิบ medium เอ้ยสิบยี่สิบ heavy นะครับจับคู่กับรอกตัวเก่ง Abu Revo Power Crank ห้า แต่วันนี้สายผมไม่ได้ใช้ Shimano Kariki และ ผมเอาสาย ตัวเทพอีกตัวหนึ่งนะครับก็คืออ่าก็คือสาย วาย จี โซ ถักสี่นะครับตัวรุ่นเก่านะครับ พี อี สาม มันน่าจะประมาณสี่สิบกว่าปอนด์เนี่ยเป็นสายอีกตัวที่ผมบอกเลยว่าเหนียวทนแล้วก็คุ้มราคามากนะครับม้วนหนึ่งประมาณห้าร้อยกว่าบาทปลอผมมีขายนะ <laughs> โฆษณากันหน่อย ส่วนเหยื่อก็เป็นปลายางนะครับแล้วก็ตัวเบ็ดจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Hunger Hook เงี้ยงเดียวเอาอยู่อ่ะโม้มากก็ตกต่อ โอ้ย บอกว่า ตีปลายางตีแล้วก็กอนั่งง่วงง่วง คือถ้าเกิดผมไม่ได้พูดกับกล้องมากไม่ต้องห่วงนะครับหลับ กอไปอย่าง จนหลับ แมวน้ำตื้นดิ เห็นมันขึ้นหลายตัวอยู่ เทคนิคเด็ดคือนั่งกอจะหลับเหมือนวัดปลากายเลยอย่างเงี้ยแบบเดียวกับปลากายเลยผมก็ตีอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งหลับตา กัดตึกเหมือนกัน แต่มันอันเนี้ยรู้สึกว่ามันกัดปลากายจะรู้สึกมันบุกเข้าไป มันจะอีกความรู้สึกหนึ่งมันดูดไงปลากายอ่ะ เดี๋ยวบ่ายต้องเอาน้ำขวดใหญ่ลง อืมอยู่ อยู่ซี่อยู่ซี่ ปลาอะไรครับปลาอะไร ปลาช่อนเนี่ยหรือเปล่ามานิ่งงี้ โอ้โห เออไม่ใช่ ไม่ช่อนก็ชะโด ไอเราก็นึกว่าปลากาย โอ้ปลาช่อนใหญ่เย้ ในสุดเราก็ ทำสำเร็จหรือเปล่า โอ้เต็มปาก ตัวนี้ เอ้ย โอ้ยตัวนี้
และแล้วเราก็สำเร็จ
<laughs> ลุงพูดแทนแล้ว แล้วแล้วเราก็ทำสำเร็จนะครับนี่ ปลาช่อน ตัวที่สองของ ที่ไหนนะ <laughs> อ๋อคลองบึง มาอากาศร้อนจนเบลอร์นี่ยังใหญ่อะยังใหญ่ โอ้ยแต่จริงอะสองโล ตัวยาวเฟ้ยเลย กัดปลายางนะ ตัวนี้ปลาช่อนผมขอเอากลับนะครับพอดีว่า อ่ามีเพื่อนผมนะครับพี่ต๊อบจำหลัดฟิชชิ่งท่ากระเทียมเพชรบุรีนะครับเขาอยากกินปลาช่อน ผมก็เลยต้องเอากลับไปให้เขาสักตัวหนึ่งนะ โอเค เราไปหาปลาช่อนตัวต่อไปดีกว่า ปลาตัวที่สองนะครับเราก็ได้จากปลายาง รีแบสนะครับกับตัวเบ็ด Hunger Hook เหมือนเดิมนะครับตัวเบ็ด Hunger Hook อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะตั้งแต่ตัวแรกแล้ว ก็ยังไม่ง้างนะครับ เทคนิคในการกอปลายางของผมเลยนะณตอนนี้นะ ตีไปเห็นมันขึ้นตรงนั้นปั๊บตีไปเลยค่อมมันเสร็จปั๊บหลับตาเลย กอนิ่งๆ พอเราเคิร์มปั๊บปลามันจะกระชากทันที เป็นไงเทคนิค เด็ดไหมลุง อากาศร้อนมันทำให้คนเราไร้สาระได้ ถึง ทำไมจะไม่ถึง น้ำแค่สองเมตรกว่า เนี่ยขูดพื้นมาตลอดเลยเนี่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ชนด้วย
โทรศัพท์เข้าพอดีเลย
โอ้ย
เมื่อกี้เราตีปลายยางอยู่สักพักนะครับก็ไม่กัดเปลี่ยนมาเป็นลิตเติ้ลแปดสีนกแก้ว โดนเลย แล้วก็หลุดไปแล้วเป็นปลาช่อนนะครับ ตัวใหญ่พอสมควรเบ็ดก็ไม่ได้ง้างนะมัน มันคงไม่ได้เต็มอ่ะกัดแบบเฉียวๆแค่นั้นแหละเพราะเบ็ดไม่ได้ง้างหรืออะไรเลย เฮ้ย รวบปลา แต่เหมือนปลามากเลยแต่น่าจะหินมากกว่า นี่ไงปลา นี่ไงปลา เอาหลุด อะไรวะ ตัวเบ็ดก็ไม่ได้ง้างอะไรเลยนะ มันหลุดได้ไงวะ อืมนี่ไง อืม นี่ไง นี่ไง
ดี ของดี ไม่ใช่เลย
ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนแน่นอนปลาช่อนแน่ อุ้ยปลาช่อนแน่ อุ้ย
มาเลย
มันกลืนค่อยๆเล่น เสียวขาดเลยดิ โอ้โหนี่ปลาช่อนนะเนี่ย โอ้โหปลาช่อน แต่ไม่ใส่เบรกอ่อนมากอ่ะ กลัวฟันมันขาดนะไม่ใช่อะไร โอ้โหตัวนี้ ใหญ่กว่าโอ้โห โอ้โหตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลาตัว นี้กันนะครับยังบักเอฟอะ <laughs> ตัวนี้ เท่ากับชะโดเลย เดี๋ยว นานาว่ากี่โลลุงกลางบอกหย่อนสามโลนิดๆเดี๋ยวผมกลับบ้านไปแล้วผมไปชั่งดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ากี่โลโทฟี่ปีนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับกระดี่ประมาณสิบห้ากรัมใส่กับอ่า Hunker Hook เบอร์สี่นะครับปลาช่อนไซส์ สองถึงสาม โลก็ยังรอดอยู่นะครับเห็นแบบนี้แล้วนานาคิดว่าตัวเบ็ด Hunker Hook ความแข็งแรงนี่ถือว่าผ่านไหมครับถ้าเกิดนานาคิดว่าผ่านสั่งได้เลยนะมีของแล้วนะ ไม่ใช่เหมือนตัวเราฝูงแตก วันนี้เราแวงกันแบบ อืม นี่วัดตรงนี้ไปอย่างนั้นก็ต้องสี่ห้าทีอ่ะ ที่แม่งกัดแรงๆอ่ะ อีก ถ้าสองไม้ไม่กัดก็เราก็ย้ายเดี๋ยวนะหนู ไปฝั่งนู้นถ้าเกิดตกได้ก็ตกตกไม่ได้ก็กลับ ถ้าตรงอื่นมันไม่กัดตรงซี่เนี้ยไม่กัดเลย ถ้าตรงอื่นมันไม่กัดตรงซี่เนี้ยไม่กัดเลย นี่ก็ไม่ค่อยอยากย้ายหรอก นี่ไงไม่ย้ายก็ได้ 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 ไม่ย้ายแล้ว เออ โอ้ปลา ช่อน ช่อน <coughs> ใส่เบรกอ่อน <coughs> ปลาช่อนที่นี่แต่ละตัว เต็มกระเดือกอีกแล้วอะ กระดิเอ้ยกระดี่เต็มกระเดือกโอ้ยกึดกัดกึดกัดนี่โคตรเกลียดเลย ตัวนี้โลกว่า ไม่น่าใช่โลกว่าแล้ววิ่งอย่างเงี้ย ขึ้นหน้าเรือกัดหน้าเรือเลย เฮ้ย เออให้ให้แสงมันเข้าหน่อย โอเคได้ไม้แล้วนะครับ ตัวนี้ประมาณเกือบเกือบสองโล สองโลได้นะครับ บอกแล้วปลาที่นี่แต่ละตัวปลาละเคิมทั้งนั้น โอเคไม่ต้องพูดอะไรเยอะตัวนี้มันไม่ใหญ่ เราหาโทฟี่สี่โลให้ได้ ก็กระดีเหมือนเดิมบวกกับ Hunker Hook เบอร์สี่เหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้ผมเปลี่ยนสีจากเขียวเป็นแดงนะครับเพราะว่าสีเขียวผมทำตกน้ำไปตะกี้ปลากำลังกินดีๆโยนเหยื่อตกน้ำตั้งงั้น Hunker Hook ก็ไม่ง้างนะครับสบายสบายบอกแล้วของเขาดี ขึ้นดี ไม่ยอมกัด มั่นใจอ่ะเอาให้เอากระดี่มาตีอ่ะ ถ้าจังหวะกอไม่เหมือนกันนะไม่ก็ไม่กัด คือเนี่ยวินกอแบบให้เหยื่อออก action ได้แต่ต้องช้าที่สุดและอยู่หน้าดินให้มากที่สุด คือลากผ่านหน้าดินแต่ต้องส่ายอ่ะ อืมนี่ไง อืมนี่ไง ไอ้ทันขาดคำ ตัวที่ห้า นี่ปลาช่อนนะเนี่ยปลาช่อน โอ้โหเฮ้ยนี่มึงปลาช่อนนะเฮ้ย เฮ้ย นี่ปลาช่อนนะ ชะโดจิบยังอายอ่ะ ตัวนี้ไม่กลืนเว้ย เรียบร้อย ปลาช่อนที่นี่แต่ละตัว สองโลนี่ครับ ไม่รู้จะเป็นโดนท้ายของวันหรือเปล่าแต่ก็ บาละหึม เหมือนเดิมสรุปตัวตะกี้นะครับมันพันสวิงนะก็ตัวเบ็ดง้างเงี้ยงหนึ่ง นี่ ง้างก็คือง้างแม้มันจะพันสวิงแล้วง้างก็เถอะ แต่ตอนติดปลาตอนเย่อนะครับไม่ง้างนะตัวนี้ แล้วผมผมถือว่าโอเคมากอะ เย่อปลาไซส์สองสามโลแล้วไม่ง้างเนี่ยตัวเบ็ดตัวนิดเดียวเองถือว่าผ่าน ดิ้นอะไรกันนักหนาเออเต็มเรือเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้